สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพานะครับมาดูลูกไก่นะครับมันเป็นลูกเพาะนะครับตัวนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นป่าเลือดร้อยนะครับจะเป็นป่าลูกผสมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดจากการเพาะขึ้นมาที่บ้านนะครับก็คือจะเป็นสายของพัทลุงแท้สายของพัทลุงแท้นะครับก็จะมีลักษณะเด่นของเขาก็คือจะมีหูขาวนะครับเป็นหูขาวแต่ว่ามันจะเป็นหูขาวแบบอยู่ในตรงหูเป็นมาตรฐานซึ่งจะต่างกับในโซนภาคตะวันออกนั่นเองครับเพราะว่าในจังหวัดพัทลุงครับต้องขอบอกก่อนว่าบางป่าเนี่ยยังเป็นหูขาวบางป่าก็ยังเป็นหูจางๆบางป่าก็ยังเป็นหูแดงเข้มมากๆก็คือเหมือนตัวนี้ก็จะเป็นหูขาวค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ปั้นน้องนะครับขึ้นบนราวแล้วถ้าสมมติว่าไก่นะครับที่ขึ้นบนราวเนี่ยส่วนมากเลยนะครับก็คือผมจะปั้นเขาเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์นั่นเองนะครับโอ้โหผมพูดไม่ถูกแล้วภาษากลาง คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราปั้นขึ้นบนราวแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีเลี้ยงเฉพาะนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยเนี่ยผมอาจจะเลี้ยงราวอยู่ทั้งวันทั้งคืนจริงแล้วไม่ใช่นะครับถ้าใครที่เคยติดตามผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยงไก่อยู่บนราวอย่างเดียวแล้วก็กว่าผมจะเลี้ยงครับให้มันขนเงาเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับน้องเนี่ยถ่ายขนได้ไวมากแล้วก็ขนนะครับเริ่มเงาแล้วพอหลังจากนี้ผมก็จะบำรุงนะครับวิตามินให้เขานะครับเต็มที่เป็นผักเป็นหญ้าแล้วก็อาหารเสริมเต็มที่เพื่อที่จะขนของน้องจะได้ออกมาเงาคือตัวนี้เนี่ยผมเลี้ยงนะครับเบิร์นราวอยู่นานมากๆแล้วแล้วก็ ระยะในการเลี้ยงเนี่ยกว่านะครับกว่าผมจะมาพูดตรงนี้ได้นี่คือมันนานมากๆครับแล้วบางทีเนี่ยเพื่อนๆก็คิดว่าเอ้ยทำไมผมถึงแบบเอ้ยพาไก่ไปยืนอยู่ในจุดที่แบบสูงได้ในราคาที่มันสูงได้จริงๆแล้วนะครับความลับของมันน่ะมันมีไม่มากเลยครับลูกค้าเขาไม่ได้ชอบไก่ราคาถูกแต่เขาเลือกไก่ที่ราคาที่แบบคุ้มกับการคุ้มค่าของเขามากกว่านั่นเองในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเขาซื้อไปแล้วก็ต้องคุ้มกับเงินที่เขาจ่ายนั่นเองเพราะว่ามันขึ้นอยู่ในแต่ละคนเนาะเหมือนของผมเองเนี่ยถ้าใครที่แบบทำการซื้อขายกับผมเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเนี่ยเราถ่ายพยาธิให้ก่อนนะเราทำวัคซีนให้ก่อนนะเราฝึกให้ก่อนนะเราเลยแบบ เป็นเจ้าที่แบบราคาค่อนข้างที่จะสูงอันดับต้นๆได้แต่เรื่องการขายเนี่ยผมบอกเลยครับผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ครับเราถ่ายคลิปนะครับลงไปในสื่อเราก็ได้ตังค์อยู่แล้วแต่ว่าการขายมันก็แบบเป็นรายได้เสริมขึ้นมาช่องทางหนึ่งนั่นเองถามว่าถ้าผมไม่ขายผมอยู่ได้เปล่าอยู่ได้ครับเพราะว่าเรามีต้นทุนว่าเราเลี้ยงเพราะว่าเป็นความสุขอยู่แล้วไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะแบบจำหน่ายหรือว่าขายเพราะว่าเราถ่ายคลิปเราก็ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับและอีกอย่างเราก็ได้มีความสุขเพื่อที่จะได้อยู่กับน้องๆด้วยครับโอเคนะครับคลิปนี้เจมก็จะมาบอกครับว่าถ้าอยากเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงเลยครับอย่ามัวตัดสินใจให้มันไปนานกว่านี้ครับรีบตัดสินใจรีบเลี้ยงนะครับ